นี่นะคะเพื่อน ยายเก็บสี่ต้น อันนี้ไม่รู้ว่ามันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะเนี่ย คล้ายๆกัน น่าจะพันธุ์เดียวกัน ส่วนอันนี้ หนาเนาะ ใหญ่ หนา ฉ่ำมากเลยนี่ นี่ เอ้ย นี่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  น้ำหยด ฉ่ำ <laughs> อันนี้นะ อ้อย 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 สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มาเก็บพรุนอีกตามเคย โอ้ย เพื่อนๆ เฮ้ย นี่ดู ดูเพื่อนๆ ดูเอา บางคนก็บอกเสียดาย ทำไมไม่เก็บตากแห้ง ไม่เก็บนู่น ไม่เก็บนี่ โอ้ ถ้าดูคลิปยายบ่อยๆก็จะรู้เนาะ มันมีอยู่อีกสามต้นนะเพื่อนๆ พวกนั้นเดี๋ยวยายจะเก็บตากเก็บอะไร อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป มันต้น สุกมากเขาก็ไม่กินนะ สุกมากมันหวานไป เอาสุกยังแข็งๆอยู่แบบนี้ เดี๋ยวยายจะพาเก็บ ไปชิมเนาะ แล้วยายจะเก็บไปฝาก คนในหมู่บ้าน เขาก็ไม่เอาเยอะอีกอยู่ดีแหละ นี่ ต่อไปก็เดี๋ยวจะกินพันนี้ พันนี้นะเพื่อนๆ น่าเสียดาย หนอนทั้งนั้นเลยอะ่ะ หนอนเจาะเกือบทุกลูก ยายจะเก็บแบบแข็งๆอย่างนี้ไปไว้ให้มันสุก ไม่รู้มันจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวยายเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวจะพาชิม อันนี้จะเก็บไปฝากเขา มันร่วงเริ่มหมดแล้ว เริ่ม เริ่มจะร่วงหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวยายจะเก็บไปฝากเพื่อนในหมู่บ้านหน่อยหนึ่ง อีกคนหนึ่ง เมื่อวานถามเขาแล้ว ก็จะเก็บเอาแบบว่า แบบแข็งหน่อย นิ่มไม่เอา นิ่มไม่เอา นิ่มมันหวาน แล้วมันก็อยู่ได้ไม่นาน เออ คน คนที่ยาย คนที่ยายเขาเก็บไว้ให้เขา เขาไม่มาเอานะ วันนั้นอะ เขาเอาของข้างบ้าน เขาไม่มาเอา เมื่อคืนเนาะ เป็นเพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกันนี่แหละ เมื่อ เมื่อวานไปเล่นกีฬา เออ เขาบอกว่า เออ เดี๋ยวเขาจะ ข้างบ้านเขาบอกเขาตัดทนต้นทิ้งแล้วว่าเงี้ย ข้างบ้านยาย เขาบอกว่า เอ้า ว่าจะไปเอาอีก <laughs> ก็บอกว่าตัดต้นทิ้งแล้ว เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะมาดูที่บ้านยาย ยายบอกว่า ต้องรีบมาเด้อ ถ้าไม่รีบมามันจะร่วงหมดว่าเงี้ย เออ เขาก็เลยบอกยังไม่มา เพราะว่ามัน เขาก็เลยว่ายังไม่มา เขารอไอ้ต้นนู้น ไอ้ต้นที่สุกช้ากว่าหน่อย รอเอาต้นนู้น ต้นนี้เขาไม่มาเอา บอกว่า บอกว่าจะ จะมาเอาก็รีบมาเด้อ ไม่งั้นมันร่วงหมดว่าเงี้ย เขาก็ เขาอาจจะเก็บไปเยอะแล้ววันก่อน กินไม่ทันเนาะเพื่อน ยายขอเก็บก่อนนะ นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวยายจะเก็บ นี่ สายพันธุ์นี้ โอ้ย นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะพาชิม เดี๋ยวขอเก็บก่อน อันนี้เดี๋ยวจะเก็บไปเอาไว้ให้มันสุกในบ้านเนี่ย เอาไว้ในนี้ไม่ได้กินนะ หนอนเจาะอันนี้ขนาดยังแข็งก็น่าจะเจาะแล้วมั้งนี่ แต่ยายขอเก็บก่อนด้วย เห็นไหม กินไอ้ม่วงๆเบื่อๆก็มากินอันนี้ ไม่ดกแต่ลูกใหญ่ ไปดูต้นนู้นด้วย ไปดูต้นนู้นหน่อย อืม เก็บพรุนสีเขียว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ พรุนหวานเจี๊ยบ สีเหลืองหมดแล้ว สีเหลืองมีไม่เยอะ เก็บกินจนหมดแล้ว สีเขียวนะไม่เคยได้กินดีสักทีหนึ่งเลยเพื่อนๆ นอนแย่งไปกินก่อนตลอดเลย ไม่เคยได้กินดีๆเลย นี่นะคะเพื่อน ยายเก็บสี่ต้น อันนี้ไม่รู้ว่ามันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะเนี่ย คล้ายๆกัน น่าจะพันธุ์เดียวกัน ส่วนอันนี้พันธุ์หวานเจี๊ยบ เนาะ หวานเหมือนอ้อย ส่วนสีเหลือง สีเหลืองก็จะคล้ายๆพันธุ์นี้แหละ แต่ว่าหมดไปแล้ว ปลูกใหม่ มียังไม่เยอะ เฮ้ย อันนี้สุกมาก็ออก หวานเหมือนอ้อยเลยเพื่อนๆเนี่ย ส่วนอันนี้นี่แหละ พรุนที่ใครๆต้องการ พรุนดังพรุนเดิมเนาะ อันนี้ยายพามาดูต้นใกล้ๆตรงนี้ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ต้นนี้นะ ดูกิ่งนี่ ลูกมันจะไม่ใหญ่ ลูกมันจะรีรี ยายก็ถ่ายให้ดูบ่อยอยู่เนาะ นี่แหละ ไอ้คนที่ยายเก็บไว้ให้วันนั้นไม่เอา เมื่อวานก็พูดถามถึงอันนี้แหละ <laughs> ถามถึงพรุนนี่แหละ มันเข้มข้นอ่ะ มันคือมันหวาน มันก็หวานเข้มข้น เปรี้ยวก็เปรี้ยวเข้มข้นอ่ะนะ มันยังไม่สุกดี ยายจะเก็บไปชิมเปรียบเทียบให้ อันที่สุกนี่ก็น่าจะเป็นแมลงเจาะแล้วแหละ หนอนเจาะ ยังไม่สุกดี ว่าจะเก็บไปชิมเปรียบเทียบให้ดูสักหน่อยนึง ลูกเล็กมากเลยปีนี้ เล็กก็ช่างเถอะ ขอแต่ให้มันอร่อยเนาะ เฮ้ย มาเพื่อน ลืมไป กินบนต้นจน กินบนต้นจนอิ่มแล้วนี่ อันนี้แค่มาผ่าให้ดูเฉยๆเด้อ <laughs> จะกินได้แค่ไหน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วยายจะไปรดน้ำผักแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้เพื่อนในหมู่บ้าน กี่โมงแล้วไม่รู้ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วละมั้งเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน มา <laughs> โอ้ยอยากไลฟ์สดเด้ เอาไหนล่ะหาอันนั้น ไม่เพียบไม่พร้อมเลย หามีด โอ้ยเดี๋ยวก่อน เปิดไม่ได้ ได้แกะกินอย่างนี้ธรรมดานี่แหละ จะแกะได้เปล่าว่าจะเอามาไว้ตัด เอามาไว้ตัดแบบที่ว่ามันมีหนอนนะเนาะ มีหนอนอยู่นะ ดูสิ เนื้อมันหนามากเลยนี่หนาเนาะ ใหญ่ หนา เอายายว่ายายเก็บพรุนเล็กๆ วางมาไว้ โอ้นี่ พรุนเล็กๆ พรุนหวานเจี๊ยบ อุ้ยลูกนี้สวยนะเนี่ย ไม่มีหนอนนะเนี่ย อุ้ยฉ่ำมากเลยนี่ นี่ เอ้ย นี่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  น้ำหยด ฉ่ำ <laughs> อันนี้นะ อ้อย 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 รอดหนอนได้ยังไงอะเนี่ย โอ้ยเม็ด ทำไงอะเม็ดออก แล้วมันกลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันด้วย กลิ่นแรงด้วยนะ กลิ่นแรง แต่หวานฉ่ำเลย ไม่มีกระดงกระดาษอะไรมาเช็ดเลย น้ำหยดติ่งๆเลย รสชาติเหมือนอะไรยายบอกไม่ถูก แต่ว่ามันหวาน หวานเจี๊ยบเลย ก่อนเดี๋ยวเหนียวมือ ส่วนอันนี้เดี๋ยวมาชิมดู มันอะไรเดีย น่าจะคล้ายๆเงาะนะเพื่อนๆ แต่เงาะมีรสเปรี้ยวไหม เปรี้ยวเป็นเปรี้ยวนิด แต่เนื้อคล้ายเงาะเลยอะ เสียงอะไรอะ ผึ้งลงไปในกระป๋องใหญ่มะ เงาะนะยายว่า แต่เงาะเนื้อเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ แต่พูดถึงยายพูดถึงรสชาติอะนะ อืม พูดถึงรสชาติ ส่วนอันนี้ยายว่าละมุด <laughs> จินตนาการเอาไปเนาะ ไออันอันเมื่อกี้ว่าคล้ายๆเงาะ แต่เงาะมันจะเป็นเนื้อมันจะเป็น แข็งๆเนาะ อันนี้เนื้อมันจะนุ่มๆหน่อยเนาะ แต่ว่ารสชาติ หลับตาอย่างเงี้ยหลับตา จินตนาการ ละมุด แต่ละมุดมันหวานเจี๊ยบๆไปเลย แต่อันนี้มันหวาน อมเปรี้ยวนิดๆ <laughs> จินตนาการ <laughs> ส่วนอันนี้นะน้ำหวาน มันไม่มีนิ่มแล้วอะโอ้อันนี้ ไม่มีนิ่มแล้วอะ เก็บไปไว้ให้ เก็บไปไว้ให้มัน อิ่ม อิ่มมากเลยเพื่อนๆส่วนอันนี้ตอนนี้ก็จินตนาการไปตอนนี้แข็งอยู่ก็จินตนาการฝรั่ง ฝรั่งแบบว่าฝรั่งกรอบๆนุ่มๆนะ ไม่ใช่ฝรั่งแบบด้านๆนะ บ้านเรานะ ยายแต่ก่อนยายไม่ชอบกินฝรั่งนะ แต่ ตอนขายของมันมีร้านขายผลไม้เข้ามาขายข้างๆ พอมากิน เออ มันมีแบบ เขาทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มันมีแบบ แบบหวานแบบอร่อยนะ แบบว่าบางอันเนื้อมันแน่นแต่มัน กระด้างกระด้างยังไงไม่รู้ แต่บางอันเนื้อมันมันฟูฟูนะแบบนั้นอร่อย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ จะเป็นเนื้อแบบ แบบฝรั่งแบบอร่อยนะ ไม่ใช่ฝรั่งแบบไม่อร่อยนะ เออ ไปเพื่อนๆโอ้คลิปน่าจะยาวแล้ว ยายขอไป รดน้ำวักผักหน่อยนึง บายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากสินค้ายายต๊ะมีอยู่สามอย่างนะคะ ฝากไว้ในหัวใจอ้อมกอดน้อยๆ <laughs> สบู่กายา เอาไว้ล้างหน้า กาแฟเอาไว้ดื่มเพื่อสุขภาพ ก๋วยเตี๋ยวเอาไว้กินเพื่อ อะไรนะ <laughs> บำรุงท้อง <laughs> เพื่อแรง เพื่อบำรุงแรงงาน <laughs> บ๊ายบาย